สวัสดีครับ ข้อนี้ผมก็จะพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับ directional design hourly volume นะครับ หรือ DDHV ซึ่งมันก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับ highway capacity ใช้คำนี้แล้วกัน ถนนชานเมืองสายหนึ่งออกแบบเพื่อรองรับ AADT 11,500 คันต่อวัน มีความเร็วออกแบบ design speed 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงผู้ใช้ถนนเป็นกลุ่มคนงาน ไปเช้าเย็นกลับ ค่า peak hour factor เท่ากับ 0.89 บอกไว้ก่อนเลยว่าอันนี้ไม่เกี่ยวนะครับ เพราะเราไม่ได้ใช้ ค่า directional factor 65% ค่า k 12% จงหาคำนวณหา DDHV นั่นเอง ก็DDHV นะครับ ผมขออนุญาตเปิดไปที่ textbook ตัวนี้ ซึ่งค่า DDHV เนี่ย ก็เป็นค่าที่คำนวณดังต่อไปนี้นะครับ มันจะมีคำว่าอย่าลืมว่าเรากำลังพูดถึง มันมีสองคำที่สนใจมันมี directional แล้วมันก็มี hour นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเราสังเกตคำว่า AADT เนี่ย มันคืออันนี้ผมเคยพูดในคลิปก่อนๆแล้วแหละ average annual daily traffic แปลว่าอะไร จริงๆแล้วนี่มันคือเป็น annual นะ นี่มันคือต่อทั้งเอาทั้งปีอะแล้วมาทำเป็น daily ก็คือเอาข้อมูลเก็บข้อมูล traffic มาทั้งปี แล้วสรุปว่าต่อวันมันเท่าไหร่กี่คันนะครับ แต่ตรงเนี้ยมันเป็น hour นะครับ มันคือคันต่อชั่วโมง มันจะมีการแปลงหน่วยนิดนึงเกิดขึ้นตรงนี้นะครับ ถามว่าแล้วมันไปแปลงหน่วยได้ยังไง แล้วทำไมต้องเอา K คูณ D จริงๆแล้วมันเริ่มต้นแปลงหน่วยตรงค่า K ครับ ค่า K เนี่ยคือค่าที่ทำหน้าที่แปลงไอ้ต่อวันให้มันกลายเป็นต่อชั่วโมง ผมขออนุญาต refer นิดนึง เพราะว่าผมเชื่อว่าบางคนถึงแม้ว่าจะเรียนวิชาตัวนี้อาจจะแบบอาจารย์ที่สอนอาจจะไม่ได้พูดถึงตรงนี้ แต่ว่าแบบผมพูดสั้นๆแล้วกันก็คือว่าจริงๆเนี่ยมันเป็นมาตรฐานที่เริ่มมาจาก US ซึ่งอันนี้ก็ไม่ได้บอกว่ามันตายตัวนะครับ มันมีทั้งที่แล้วแต่state ว่าคุณพูดถึงรัฐไหน แล้วก็แบบแล้วแต่ city ด้วยว่าพูดถึง city ไหนนะครับ ซึ่งอันนี้ต้องย้ำนิดนึงว่าไอ้ highway capacity ตัวเนี้ยที่เรากำลังพูดถึงให้การเก็บข้อมูลอะไรมาเนี่ย เรากำลังพูดถึงถนนที่เป็นลักษณะจริงๆ มันใช้คำว่า highway ใช่ไหมแต่ว่านึกภาพแบบนึกภาพ freeway ก็ได้นะครับ ซึ่ง freeway ก็เป็น highway เหมือนกัน แค่คำว่า highway มันจะกว้างไปไหนแต่แบบเราอาจจะนึกภาพไม่ออก เรากำลังพูดถึงถนนแบบ arterial ใหญ่ๆนะครับ ซึ่งโอเคเขาก็ไปเก็บข้อมูลมาแล้วก็แบบในแต่ละวันมีtraffic เป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ย ซึ่งค่าเนี้ยจริงๆแล้วเนี่ยมันคือการเอาค่าที่สูงสุดเป็นอันดับ 30 ไม่ใช่อันดับ1นะครับ สูงสุดเป็นอันดับ 30 ค่า DHV เนี่ย แล้วเอามา คิดกับ AADT ก็คือพูดง่ายๆก็คือแปลงจาก AADT อ่ะไปเป็น DHV ที่ 30 อ่ะ เราก็จะได้ค่า K แล้วค่า K เนี่ยไปคิดนะครับ ส่วนโอเค นั่นคือค่า K ใช่ไหม แล้วค่า D มันเกี่ยวอะไร ค่า D โอเค มันจะเป็นเรื่องของ directional แล้วครับ directional ก็มันก็มีไปกับกลับเข้าเมืองออกเมืองใช่ไหม มันก็จะเป็นค่าที่ตัวเป็นตัวบอกสัดส่วนระหว่างการเข้าการออกของเมืองในช่วง peak hour นั่นเองนะครับ ซึ่งค่าที่เขากำหนดมาที่นี้ก็คือนี่ 65% ผมมีค่า K ตรงนี้ 12% ใช่ไหม ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็นี้ก็เอาเลขมาคูณกันปกติ ไม่มีอะไรนะครับ so 12% คูณ 65% นะครับ แล้วก็ 11500 นะครับ ลองไปกดเครื่องดู เอา 0.12 คูณ 0.65 คูณ 1150 จะได้ 897 หน่วย อย่าลืมนะครับว่าตอนนี้มันคือ vehicle per hour แล้วนะครับ จากเดิมที่ตรงนี้ 115 11500 เนี่ยมันเป็นคันต่อวันใช่ไหม อันนี้ต่อชั่วโมงแล้วครับ ข้อนี้ก็ตอบ 897 นั่นเองครับผม